คลิปนี้มีคำหยาบและคำสบถมากมาย ใครที่ไม่ชอบใจกราบขออภัยมาณที่นี้ แต่ถ้าใครชอบไปกันเลย กูไปละ <laughs> ประเด็นคือแม่งเล่นไงวะ <laughs> ชิบหายแล้ว
รู้แค่ว่า auto มันแรงอยู่อะ มันลัด creep ง่ายอะ
นี่ไงโอ้โหครึ่งหลอดบอกเลย เจ็บจริง นี่แล้ว ไอ้น้อง ไอ้น้อง อีกไหนไม่ทันนะ <laughs> เอาดีเอาดีเอาดี ไม่กดแฟลชพอดี สวัสดีเพื่อน มาแล้วจ้า สวัสดีมิรักแฟนเพลง <laughs> ฮ่า
เอ้าฝั่งเราก็มีน้ำมัน
ไม่ใช่ไอ้นี่ไงเวโก้ เวโก้ปลอมตัว แล้วมาอีกแล้วเหรอใช่ โอ้ย แม่งโดดหลบ เวโก้ว้า
โอ้โห
<laughs>
ต่อหน้าต่อตา
เวโก้เอ้ย โคตรเอาเรื่องเลยวะ โอ้ยต้องแฟด 2 1อ้าว อ้าว อ้าว มันจบแล้วว่ะสหาย ลุยต่อลุยต่อ ผมมีตัน โอเค เรียบร้อยไปแล้ว เอ้ยเบสิก <laughs> วู้
Basic basic
อ้าวโดนผมดึงอะดิ งงดิฮะ เฮ้ยเคลีนทำไร เอาเธอแล้วกัน เอาเธอแล้วกัน โอเคสวยเพื่อน มาดิ ไหน อยู่ไหน โอ้ยยังโดนอีกเหรอวะ เอาสิอุ้ยเอ็กไม่ได้ด้วย <laughs> ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว โอ้ พลาดไปหน่อยวะ โอเคโอเคสวย สวย อ่ะกูได้เฉย <laughs> ได้ไงวะ เออมันต้องอย่างนี้ดิวะ ระวังนะอยู่คนเดียวอ่ะ อุ้ย ไม่ไงเราเอ้าซูมนั่นแหละ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน เอาอยู่เฉยๆอย่างนี้ทำไมล่ะครับ <laughs> damage ไม่พอว่ะ อ้าว เออได้ตัวนึง ไม่รู้แฟดหนีก่อน อาชิบหายละเหลือกูคนเดียวเหรอเนี่ยโอ้ย เคนไม่อยู่เคนไม่อยู่ ไหวเอาสองคน ไปเคนมาเคนมา กูไปอยู่กับมึงไม่ได้ว่ะ กูตาย เดี๋ยวกูขอวาดก่อนแก้วาดก่อน เฮ้ยแต่ถ้าเคนมาจบเลยนะเพื่อน เฮ้ยแต่เวียโก้มาเวียโก้มา โอ้โหเบาหวิวเลย skill สวย ปัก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 โอเคมามังกรดีกว่า เวียโก้มามังกรดีกว่าเพื่อน โอเค เฮ้ยทวิตเฟสว่ามาทวิตเฟสว่ามา โอเคล็อกไปให้แล้ว โอเคเอาไม่ได้ดูตัวเอง ไม่โดน skill กูว่ะ ถ้าโดน skill กูอะตาย โอ้ย ระวังนะระวังจะตายเองนะ อ้าวชิบหายกวนตีมาวะเนี่ย เอโก้มันก็พอเอามังกรอยู่ไม่ใช่เหรอวะ คุณใจเย็นเนี่ยคุณคาตาแม่งบวกแล้ววะ ชิบหายแล้วตามไม่ทัน โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยเออเออดี
โอ้โห ไปละไปละไม่อยู่ละเฮ้ยสวย
เอาไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิครับ แต่อาจจะต้องเสียฟอร์มหุ้ยชิบหาย มันเอางี้เลยเหรอ
อืม
แม่ง คาตาชับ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  เออนั่นแหละ ชิบหายเวโก้เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโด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 นวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา นั่นแหละ เออ ตัวแบกมันตายไปแล้วหนึ่ง โอเคตายสองคุ้มกว่า
มาหลอน
เพื่อนมันจะเอาว่ะเดี๋ยวฟิเฟนมา
เหี้ย
อุ้ยโอ้โหแม่งตัวทอง Useless AD and Jungle <laughs> ระวังนะเพื่อน
หนอ
โอ้
โอ้ย ไม่แตก
เคนมังกรอีกแล้ว คือเป็น sup damage อะพอได้อยู่ รอมันดึงนะ เฮ้ยโอ้โห โอ้ยแม่งเอ้ยเดินไปเจอแม่งพอดีอีก พอแล้ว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  จะตายกันหมดอ่ะชิบหาย เฮ้ย โอ้ดูถูกคาตาหน้าไปว่ะ คาตาตัวหลังคาตาตัวหลัง ไม่เข้ากันมันอะ ทำอะไรกันอะ ไม่มีใครเข้าเลยเพื่อนเอ้ย
อืม
ดูดิสภาพ คาตาบ้าแล้วคาตาบ้าแล้วถอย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  บอกให้ถอย เอ้า
อืม
เอ้ามีคนกดจะแพ้แล้วเหรอ
คือเฟดตีบ้าน
อ๋อ โอเค
เฮ้ย
เร่งเลยก็ได้นะกี้เดี๋ยวกูต้องพูดเบาแล้ว
<laughs> เออประมาณนี้ก็ได้ถ้างั้นประมาณนี้ก็ได้ เฮ้ยเอาวะ
ได้ไฮไลท์ยัง
ไฮไลท์กูสิ
อืม
เอ้าทำไมมันวาร์ปนานจัง
อ้าวโอ้ยจี้ไม่โดนจบแล้ว อย่าโอ้ย ชิบหายละ กลัวอะไรมาเนี่ยกลัวโล่มาทำไมวะเนี่ย
แจ็คเป็นคาวบอย ไอ้แจ็ค อะไรแจ็คฮะ
กลัวโล่มาทำไมเนี่ยโอ้
อะไรอะฮะ เฮ้ยขอโทษอัดอยู่นี่มา
เออ <laughs> เต็มพิกัดเลยล่ะเพื่อนเอ้ย
เต็มกราฟเดี๋ยวโดทีใส่มาเมื่อกี้
โอ้ยแล้วเมื่อกี้บวกกันด้วยยังไงต้องเอาลง มิก
มันไม่
ชิบหายละแป๊บนึงกูต้องช่วยเพื่อนก่อน ได้ปะได้ปะ สวย
โอ้โห
เออ
เอ้ยอุตส่าห์เปิดอันติมา
อ้าวอ้าวอ้าวยาโออ้าว หลอนดิ อุ้ยอ้าว ไม่โดนหนู สอง อ้าว อ้าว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 
อืมอากาศร้อนเหรอ
เออสงสัยมันร้อนนะเด้
ทำไมตึงมามิกทำไมตาที่เราเล่นไม่ตึงเลยวะ
ตอนนี้ตึงเหรอ
เออตึงกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ยมาไฟ อุ้ยอันติกูเฉยอ้าว อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมีระวังเพื่อน โอเครอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน ได้วะ ไม่ได้กูอันตินะ
ตีเลย
เฮ้ยจะเอาเหรอ
อืม
ใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ชาย
นึกว่าติด นึกว่าติดไง
อุ้ยเอาโดนว่ะ เอาดิเออ มีอันติปะ เออเออ นั่นแหละเต็มเต็มอุ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้กูโล่แล้วไม่ใช่เหรอทำไม ช่างมันเถอะ ไม่น่าไหวไม่น่าไหวไม่น่าไหวมานี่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 
ตึงนี่ไง
ปึ๊บ ตายซะ ว้า เอาชิบหาย ชิบหาย bro <laughs> ได้แม่งเลยปะล่ะ ได้แม่งเลยปะล่ะโอ้ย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  อ้าวมึงอ้าว
โอ้ยลืมเลย
เจอ
อ้าว
ตอน
เชิญต่อ
อืม
มึงจะไปไหนแล้ว อะไรอะแค่กูไม่ได้ช่วยมึงตีมังกรตัวเดียวเนี่ยนะ โอ้กูเราเป็นท้อ
ไอ้ USM คืออะไรวะ
ไม่ลาแล้วกันนะ โอ้แย่แล้วยาโอมาวอวิก
วิ่ง สามตัว
วอวิกครับ
ไปทอยตากะ
วอวิกไม่สนใจกูแล้วดูดิ
อืม มันเอาคืนมึงไง
เรื่องของแม่ง ติงตองเนี่ย ต้องไปช่วยมันสักหน่อย เดี๋ยวงอนอีก กูระเบื่อจริง โอเคได้ โอ้โหกูโดนอะไรเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ย โอ้ย นี่ผมโดนอะไรครับเนี่ย ตัวเหม็นเลยโดนอะไรเนี่ย เอาว่า
ไม่มาชมกูอีกสัตว์
มีแต่คนในไนส์ มีแต่คนในไนส์
มันคือคนเดียวกันปะวะที่งอน
ไม่คนที่งอนคือบอบิก เมื่อกี้คนที่พูดคือไอ้นี่กาเลน อะไรครับเนี่ย
บุยกุย ที่ผ่าน
อุ้ย โอ๊ยเอาป้อมตีชิบหาย ทำไมป้อมตีกูวะ <laughs> อ๋อกู skill ไปโดนมันแน่เลยอ๋อเราต้องฆ่าใช่ไหม
ใช่ ถ้างั้นแปลว่า
โอ้แม่งไม่ตายว่ะ
นี่เข้าไปตีป้อมดิ
เข้าไปดิ
ไอ้เหี้ยมึงแรงอ่ะ
กูแลที่ไหนล่ะ
แรงกว่ากูเอา
เหี้ย
นี่แน่
เออเห็นไหมเห็นไหม
<laughs>
เห็นไหม
เฮ้ยเพื่อนโดน
ดีไปดีดีพร้อมลุยอยู่แล้วลุยอยู่แล้ว
มา โอ้
แต่มันหนาเกิน
ปัดแจ็ค ปัดแจ็คปัดแจ็ค
จัดแจ็ค
ปัดแจ็ค
เอาแน่
ขามัน อย่าให้มันได้เกิดแล้วใครมาเดินตามมาตีกูเนี่ย เฮ้ยมาไฟแล้วมาอันติ
กูไม่มีอันตีแล้วนะเนี่ย
อันนี้ อุ้ย เอาไฟแม่งอันติไปแล้ว อุ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
โดนกูดิ กูตาไวซะด้วยไอ้สัตว์
<laughs> ประเด็นคือกูก็กดอันติพร้อมมึงอะเมื่อกี้
ขอโทษทีพี่ไวกว่า
เพราะ ไม่เป็นไรผมเป็น support ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
ไม่เชื่อ
จบแล้วเหรอ
แต่
จบ
กดขนาดนี้ ยอมไหม